ภาพล่าสุด ชาช่า อัลเทอร์เมท อดีตนางเอกยุค 90 แจ้งเกิดคือหัตถาครองพิภพ ก่อนแต่งสามีฝรั่ง เปิดภาพล่าสุดชาช่า อัลเทอร์เมท อดีตนางเอกยุค 90 สร้างกลางป่าอเมริกา แทบจำไม่ได้อดีตนางเอกยุค 90 ภาพชาช่า อัลเทอร์เมท แต่งสามีต่างชาติแต่ไม่ทำตัวฟุ้งเฟ้อ เลือกปลูกบ้านกลางป่า ยังจำไม่เคยลืมเลือนนางเอกหน้าฝรั่งคนนี้ ที่แฟนๆจะเห็นเธอลงเล่นละครดังๆแทบทุกเรื่อง ตั้งแต่บทดราม่าน้ำตาไหล บทใสๆวัยรุ่น in love ไปจนถึงบทร้ายก็ลองมาจนหมดแล้ว ซึ่งเธอคือหนึ่งในผู้การันตีความดีของละครเรื่องนั้นๆได้เป็นอย่างดี หากละครหรือหนังเรื่องไหนมีชื่อเธอเข้าไปอยู่ใน list นักแสดงนำ กับการเปิดภาพปัจจุบันของชาช่า อัลเทอร์เมท อดีตนางเอกผู้โด่งดัง พร้อมเผยครอบครัวแสนอบอุ่นในวัย 44 ปีของเธอ เชื่อว่าวัยรุ่นยุค 90 หากใครได้ติดตามภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องสไตล์วัยใสวัยเรียน คงไม่มีใครไม่รู้จักนางเอกสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษที่ชื่อว่าชาช่า อัลเทอร์เมท เธอโดดเด่นด้วยความสูง รูปร่างบางเพรียวเป็นนางแบบ และผลงานที่คนรู้จักและชื่นชอบกันมากคือเรื่องหัตถาครองพิภพที่แสดงร่วมกับนักแสดงอีกหลายคน ทั้งคลาวเดียจักรพันธ์ อาร์ตอัษฎา มิเชล ชีเกรฟเดลี่นั่นเอง ปัจจุบันชาช่าได้หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิง โดยแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ ดูแลครอบครัวลูกชายวัยกำลังซน2คนด้วยกัน ในอนาคตจะได้เห็นเธอผ่านหน้าจอทีวีอีกหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ส่วนใครที่ยังคงคิดถึงเธออยู่ เรามีภาพล่าสุดในชีวิตปัจจุบันของเธอมาฝากกันค่ะ